โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมหายไปนานเพราะว่าผมยังไม่มีรหัสมาแจกทุกคนนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวรหัสเลยนะครับ ว่ารหัสนี้เป็นรหัสไก่ตันนะครับ ไก่ตันเคียวนะครับ ผมไปสุ่มมาจากในเว็บ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อเว็บนะครับ เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาแจกนะครับ แจกรหัสนะ ผมขอคลิปที่ผมขอ ยี่สิบไลค์นะครับ ผมอุตส่าห์กลับมาแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะ <coughs> ก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ผมด้วย ไปดูรหัสกันเลยนะครับวัยรุ่น รหัสก็ไอเทมไม่ค่าพลังก่อนเลย ครับค่าพลังก็นี่ประมาณนี้ครับ ไอเทมก็จะมีพวก มีเคียว มีเฟนโต้ <coughs> ในโกคูนะครับ นี่คาบูชะนะครับ มีนะครับ พระคุงคาตาคุรินะครับ แล้วก็ผลก็จะมีผลเป็นแบบ ลัมเบอร์นะครับ ผลสายฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีร้านค้าไม่ได้ซื้ออะไรไว้นะครับ ร้านค้า ร้านค้าก็ไม่มีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกหมัด หมัด หมัดครบนะครับ หมัด หมัด มัด มัตตี้หกร้อยครบทุกอันนะครับ นี่หมัด มนุษย์ หมัดมีทุกหมัดนะครับ หมัด แล้วก็เงินมีอยู่หมื่นสองนะครับ เงินว่ามีอยู่สามพันครับ นี่มัตตี้หกร้อยนะครับ นี่ ใช้ผลไฟนะครับ ผลไฟตื่นนะครับ ผลไฟตื่นนะครับ ก็เคียวนะฮะ ก็มีอะไรกันเออมี ไม่ ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนะ ไม่ ไม่มีนะ เกมพาร์ทไม่มีนะ ไม่มี น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วย ผมแจกไปเล่นนะครับร้านนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ บายครับผม ขอสามสิบไลค์